สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็พามาชมเมืองเก่าเชียงแสนนะครับ ตรงนี้ที่เห็นด้านหลังนี้เป็นแนวกำแพงเมืองแล้วก็คูเมืองเก่านะครับ เมืองเชียงแสน เมื่อก่อนเป็นเมืองใหญ่นะครับ แล้วก็เรียกว่า เป็นชุมทางการค้าทางด้านเหนือนะครับ ก็สถานะก็ไม่ได้ว่าด้อยกว่าเชียงใหม่ลำปางนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุม แล้วก็อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของพม่านะครับ ยาวนานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มีรถชมวิวด้วยครับ เดี๋ยวจะมาชมกันครับ
กำแพงเมืองของเราเนี่ย
แนะนำเป็นกลุ่มคุณค่าเชียงแสนนะครับ
ที่มีอายุประมาณพันสามร้อยปีแล้ว ที่สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าอรุณวัฒน์จักรราชซึ่งเป็นต้นตระกูลของพญามังราย แล้วก็มาบูรณะอีกทีหนึ่งสมัยพญาแสนชูซึ่งเป็นหลานของพญามังราย ประตูที่เราจะเข้านี่เป็นประตูป่าสักหรือประตูเชียงแสน
ประตูป่าสักประตูเชียงแสน
ประตูในเวียงนี้จะมีเหลืออยู่ห้าประตู คือประตูป่าสักประตูหนองมูดประตูทับม่านประตูดินขอแล้วก็ประตูนางเซิงทั้งหมดมีสิบเอ็ดประตูแต่ว่าอีกหกประตูเนี่ยจะถูกแม่น้ำโขงพัด
อืม
แล้วก็พังเสียหายไปจึงเหลือกำแพงเมืองแค่สามด้าน
อืมนี่ครับก็กำแพงเมืองเก่าเชียงแสนพร้อมคูเมือง
สังเกต ทางเข้าประตูนะครับจะมีลักษณะเหมือนเกือกม้า
ที่ประตูป่าสัก
ซึ่งเอาไว้ป้องกันข้าศึกเวลาจะเข้ามาก็จะต้องผ่าน
อืม
ป้อมประตูนี้ก่อน
อืม
ที่เห็นนี่ก็จะเป็นคลองน้ำ
ทางเข้าเป็นเกือกมา
เวลาข้าศึกมาต้องผ่านคลองน้ำแล้วจึงจะเป็นผ่านกำแพงเมือง
เคยมีน้ำไหมคะ
มีครับหน้าฝนจะมีน้ำ
มีนะ
เพราะว่าเมืองเชียงแสนเนี่ยอยู่ในที่สูงแล้วเวลาเวลาหน้าแล้งอ่ะจะเก็บน้ำไม่ได้
อืม
อันนี้เป็นประตูทางเข้าของประตูเชียงแสนหรือประตูป่าสัก
นี่ครับประตูทางเข้าของป่าสักนะครับ
ซึ่งถ้าตามทักษะโหราเนี่ยจะอยู่ทางทิศที่เป็นมนตรี
นี่ครับแนวกำแพงเมืองแล้วก็คูเมืองนะครับยาวไปด้านโน้น
ตีที่ว่า ที่มนตรีเป็นทิศที่ว่าเกี่ยวกับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับถ้าตามทักษะโบราณนะครับตะวันตกครับตะวันตกครับครับตะวันตกคือเรานับตั้งแต่พญาแสน
ด้านนู้นไปตัวเมืองเชียงแสนแล้วก็แม่น้ำโขงนะครับ
เข้ามา บริวาร แล้วก็ไล่ตามอายุเกศสี
เดี๋ยวนี้เป็นการค้าขายกลับมาอีกครั้งนะครับ การค้าทางจีนยูนนานนะครับ นี่ก็แนวกำแพงเมืองเชียงแสน
สังเกตกำแพงเมืองครับจะเป็นลักษณะของบันไดเวลาเวลามีข้าศึกมานะเราจะขึ้นไปไม่ได้แต่ฝั่งโน้นนะเราจะขึ้นมาข้าศึกจะขึ้นมาไม่ยาก
นี่ก็เป็นเรียบแนวกำแพงเมือง
ครับทิศตะวันตกครับจะมีความยาวประมาณสองกิโลครึ่ง
กี่กิโลนะครับ
สองกิโลครึ่งครับ
สองกิโลครึ่งนะครับความยาว
วัดที่อยู่ในเมืองเชียงแสนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเจ็ดสิบหกวัด
อ๋อมี
เป็นวัดร้างทั้งเจ็ดสิบสองวัด
มีวัดเจ็ด
แล้วก็เป็นวัดที่มีพระอยู่เพียงสี่วัด
สิบกว่าวันวัดล้างสิบสองวัน การที่มีวัดเยอะขนาดนี้เนี่ยเมื่อก่อนก็ต้องเป็นมีความยิ่งใหญ่เยอะมากครับ
รอบๆจะมีวัด สามวัด และที่จมลงไปในน้ำโขงอีกหลายวัด
ไม่งั้นไม่จะมีวัดไม่ได้ขนาดนี้ครับ
โดยเฉพาะที่จมไปก็ แล้วริมริมโขงที่รวมไปแถวหนึ่งเลยซึ่งเรานับไม่ได้ว่ามีกี่วัด
นะครับย้อนหลังไปก็คือแนวกำแพง ครับเมืองเชียงแสน
ก็หลายร้อยปีแล้วครับ นี่เป็นประตูหนองมูดนะครับ ถ้าตามทักษะจะอยู่ในทิศกาลกินี จะเป็นที่นำซากศพออกจากที่นี้
หนองมุดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าช้างม้าวัวควายสมัยก่อนจะนำออกจากประตูนี้
อ๋อน้ำศพทางด้านนี้นะครับก็เป็นทิศ
ในทิศกาลกินี
ตะวันตก
นี่เป็นโรงเรียนเชียงแสนวิทยา
โรงเรียนเชียงแสนวิทยาครับ
ก่อน เป็นเป็นน้ำ เพราะว่า ที่ว่างเขาเลยมาสร้างโรงเรียน
อ๋อเมื่อก่อนเป็นหนองน้ำนะครับเป็นที่ว่างก็เลยมาสร้างโรงสร้างโรงเรียน อากาศกำลังดีครับตอนเย็นนะฮะ อุณหภูมิดีมากเลยครับ โรงเรียนเชียงแสนวิทยาคมนะครับมีตัวเมืองด้วยนะฮะตัวตัวภาษาเมืองนะฮะ
ถือว่ากำแพงเมืองเชียงแสนเป็นกำแพงที่สมบูรณ์ที่สุด
อ่า ยังอยู่ตามแนวกำแพงเชียงแสนนะครับ หลาย เมืองเขาได้รื้อไปแล้วนะครับตามการขยายของตัวเมืองการก่อสร้าง
ก็คือเมืองข้างในนั้นที่เราเห็นแค่นั้น ไปเดินไปไม่ทันฟัง อ๋อนี่เป็นเมืองชั้นใน
ไม่เราเราอยู่ข้างในเมือง
แขกเมืองครับ
เราอยู่ข้างใน
ตอนนี้เราอยู่ข้างในเมือง
อ๋อข้างอันนู้นคือ
เมื่อกี้อยู่ข้างนอก
ป้อมป้อมยามมาดูหน้าถึงประตูเพราะว่าจะมองได้สอง
เมื่อกี้เห็นป้ายพอดีว่ากำแพงเมืองชั้นในอ๋อนึกว่าข้างใน
อ่า นี่ครับก็ยังมีบ้านเรือนสมัยใหม่ อยู่ในตัวเมืองเก่าเดิมนะครับของเชียงแสน เพียงแต่ว่าตอนนี้นี่ กำแพงเมืองเก่าเดิมด้านที่ติดกับแม่น้ำโขงนะครับ ก็
อะไรนะ
พังทลายไปน้ำซอไปหมด
โดยรอบเลยครับ ด้านที่ตะวันตกมันอยู่ประมาณสองกิโลครึ่ง ที่นี้จะมีประมาณเจ็ดร้อยกิโลเจ็ดร้อยเมตร ข้ามมาถึงเก้าร้อยเมตร ที่ตะวันออกนี่จะเป็นแม่น้ำโขงเพราะว่ากำแพงเมืองพังหมดแล้ว พื้นที่ประมาณสองตารางกิโลเมตรกว่า
ประมาณสองตารางกิโลเมตรครับในเมืองเก่าเดิม เขาเพิ่งมีบูรณะไปเมื่อไม่กี่ปีก่อนนี่ครับผมเคยมาตอนเขา
มาบูรณะขึ้นมาใหม่เพราะว่าต้องการคงสภาพเอาไว้ด้วย
ครับ ครับ
ก็เหมือนกับว่ากำแพงเราเป็นสามชั้นอ่ะ
อืม
ชั้นล่างจะเป็นสมัยพระเจ้านวจักรราชที่สร้างเอาไว้แล้ว
ครับ
ชั้นที่สองก็คือสมัยพระยาแสนภูมิมาสร้างแล้วก็ชั้นที่สามคือกรมศิลป์มาบูรณะอีกที
โอ้
จากด้านทางทิศเหนือ
บ้านนี้เฟื่องฟ้า
ก็จะเป็นประตูนางเซิงประตูนางเซิง เข้าทางนี้
เป็นที่พักนะครับสักโรงแรมซากุระนะฮะ
ประตูนักประตูนี้ก็จะมี บริวาร
เฟื่องฟ้า
ทุกวันพฤหัสก็จะมีตลาดนัดก็ชาวบ้านก็จะมาซื้ออาหารซื้อ
ครับ อย่างนี้กาดอะไรครับเนี่ยกาดอะไร
ข้าว อาหารการกินอะไรเงี้ย
ตลาดนัดค่ะ
ตลาดนัดครับ
ชื่อกาดอะไรครับ
ชื่อเป็นเป็นกาดวันพฤหัสครับชื่อว่ากาดวันพฤหัส
กาดพฤหัส
คำว่ากาดคือตลาดของคนไทย
อ๋อกาด
โอ้นี่ครับด้านนู้นก็ยังเป็นแนวกำแพงเมืองต่อนะฮะ ผ่านตลาด
ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ไม่ได้เราไม่ได้จอดรถนะครับเราขี่รถมา
นี่ครับก็มี
แล้วเรามีอาหาร
ข้าวของผู้คนต่างๆมากมาย โอ้มีขายลูกหมาด้วย ลูกหมา ลูกหมานู่น ขนมครกโบราณนะครับ บ้านนางข้าวเหนียว โอ้โหขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
เชียงแสนจะมีตลาดอีกสามวัน
จัมโบ้โตเกียวหมูสะเต๊ะบาร์บีคิว
คือวันพฤหัส ตลาดที่นี่ วันวันเสาร์จะที่ถนนคนเดินริมโขงแล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นที่
วัน วันเสาร์
ตลาดคนเดิน
ถนนคนเดินริมโขงวันอาทิตย์ที่
จอ ใต้ของของเชียงแสน
ก็มีมีตลาดที่ใหญ่อยู่สามตลาด
ที่ตลาดวันพฤหัสนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัด เชียงมั่น เดิมที่ชื่อว่าอารามเชียงมั่นครับ
วัดเชียงมั่นนะฮะ
พญาสองภูมาบูรณะแล้วก็
อะไร เหลือแต่ซากนะครับ
ทำให้บ้านเมือง
อยู่ตรงถนนสายสองซอยหนึ่ง
เกิดความมั่นคงก็เลยสร้างเจดีย์ เหมือนกับเชียงมั่นที่เชียงใหม่ครับ
อืม อ๋อมีคนขายกล้วยขายปีกล้วยนะครับขายมักหนุน มีป้ายวังมณีเพลสนะครับบริการห้องพัก
ของเราจะมีโบราณสถานกับ คือชุมชนน่ะจะอยู่ด้วยกับโบราณสถานไม่เหมือนกับสุโขทัยหรือว่าอยุธยา ครับเราจะแยกกันอยู่ซึ่งเราเข้าไปแล้วแห้งแล้งแต่ของเราเนี่ยคือเป็นโบราณสถานที่มีชีวิตอยู่
ทางไกลเขาบอกว่าทางนี้ยังเป็น
แล้วก็เที่ยว
โบราณสถานที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ชาว อาหาร
ผู้คนอยู่ในตัวเมือง ตรงนี้มีโบสถ์แคทอลิกด้วยนะครับวัดพระเมตตา
ขอรูปนะครับ
อืม
วัดนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งครับชื่อวัด วัดที่ต้นแก้ว คำว่าต้นแก้วหมายถึงต้นพิกุล วัดวัดที่ต้นแก้วครับ
วัด
เราจะเห็นดวงอาทิตย์ที่สวยงามถ้ามองไปก็จะเห็นดวงอาทิตย์เวลาตกดวงอาทิตย์จะสวยงามที่สุด
ที่แก้วต้นแก้วคือ
วัดนี้จะมีเจดีย์สององค์ซ้อนกันอยู่
มีเจดีย์สององค์
เหตุที่สร้างเจดีย์สององค์ซ้อนกันเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีพระสองนิกายที่ทะเลาะกัน
ถ้าเป็นลุงลุงก็จะภาพไม่ทันนะคะพอลุง
พระนิกายป่าป่าป่าแดงกับนิกายสองดอก ครับพระเจ้าเมืองแก้วก็เลยมาไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้ทำสังคายนาพระไตรปิฎก วัดนี้ก็เด่นเรื่องเกี่ยวกับบริวารเพราะที่นี่มีที่บริวารจะมีของรักษา
ลุงกว่าลุงจะชักเซอร์ได้สายตาไม่ดีแล้วไง
การ วิถีชุมชนก็จะมีใหม่บ้างเก่าบ้างสลับทับกันไป มีบ้านไม้บ้างมีบ้านที่เป็นบ้าง
ลุงก็อึดอยู่นะ
อันนี้
นี่ก็เป็นวัดผู้พันตอง
วัดพวกพันตองนะครับชื่อแปลกเนี่ย
สมัยก่อนจะเป็นเครื่องเรือนไม้ที่สวยงามที่สุดเลย
เมื่อก่อนเป็นเครื่องเรือนไม้
มาถูกเผาสมัย ตอนที่ว่าทัพสยามตีกรุงอ่าตีเมืองเชียงแสนได้
อ๋อ
ก็เลยไม่เหลืออะไรให้เห็น
เขาบอกว่าเป็นเครื่องเรือนไม้แล้วก็ถูกเผาในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
ขวามือนี่เป็นวัด ร้อยข้อหรือวัดลอยเคาะ ร้อยเคาะ
แล้วก็ นี่วัดลอยข้อวัดลอยข้อแล้วก็ ทัพสยามตีได้นะครับแล้วก็ไฟไหม้นะฮะ เขาถูกทำลายไปอ๋อ
นี่เป็นเส้นทางจามเวียนนะครับ
จักรพงษ์โฮมนะครับมีห้องพัก
เหนือจดใต้เลย
เดี๋ยวนี้มีที่พักเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ
คำว่าเวียงคือเมืองครับ เส้นกลางครับ
มันเป็นเส้นหลัก
แสดงว่าเชียงแสนนี่ น่าจะรวบรวมเข้ามาทีหลังจากที่
นะครับ
เชียงใหม่
เรียน
ได้ โดนพระเจ้าตากตีนะครับ
โลตัสมีที่หนึ่ง แต่เป็นร้านเล็กๆก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะคนเชียงแสนอยู่ประมาณห้าพันคน รวมทั้งข้าราชการด้วย เป็นวิถีชุมชนที่ค่อนข้างสงบ ประเทศลาวกับพม่าครับ ตรงนี้จะเป็นมีไปอีกหน่อยประมาณสักเก้าโลอ่ะเป็นคำสั่งคำ
ตาต้าโฮมสเตย์ครับ
อ๋อ
ได้ครับเพราะมีเงินเยอะ แต่แล้วไม่รับประกันความเสียหาย ใช่ครับ ความ
ฝั่งเรานี่คือเมืองอะไรคะ
ครับ
ฝั่งเรานี่เมืองอะไร
เป็นต้นผึ้งครับ ขวามือจะเรียนราชทางสมัยก่อนเนี่ยสันนิษฐานว่าเป็นบริเวณของราชวัง จะมีวัดความรักคือวัดนางฟ้านางฟ้าคำช่วงหรือวัดเจตวัน อันนี้เป็นวัดเอ่อสะดือคำหรือวัดล้านทองครับ
นี่ วัดสะดือเมือง
ถ้าตามหลักทักษะก็คืออยู่ในเป็นของชาวพุทธ นี่จะอยู่อ่า ดาวจันทร์ซึ่งเป็นเดชเมือง
วัดวสิทธิ์นี่บรรยายเป็นภาษาไทยหรือภาษา
ภาษาไทยครับ ภาษาเมืองก็จะมีครับ ถ้าคนไทยมาก็จะบรรยายภาษาไทยถ้าคนเมืองก็จะภาษา
เป็นภาษาเมือง ฟังภาษาเมือง
ภาษาเมืองต้องต้องขัดรถครับ ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นกันรถแล้ว
อ่านก่อนว่าผม โอกาสแล้วมันมันไว้
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
โอ้โหไม่ได้ครับ
มีไกด์ภาษาจีนไหมครับ
ทางนู้นได้ครับ
เราเป็นภาษาท้องถิ่นครับยัง
อ่าครับ
อ่า ยังไม่ค่อย
ภาษาจีน
มีมีมีมัคคุเทศก์ของเราที่เป็นยวนมัคคุเทศก์ที่ได้ภาษาจีนแล้วก็ ได้ภาษาเมืองเราจะมีทั้ง ผู้สื่อสาร
นี่ยังอยู่ที่ถนนสายสองนะครับ
ปกติและ ยวนมัคคุเทศก์ด้วย
สินธานีโอ้เป็นห้างเล็กๆนะครับ
เราเรา
มีเครื่องใช้ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์
เรามีมาตั้งแต่หลายปีเลย
ตุ๋มเฟอร์นิเจอร์
นี่ฮาวมันเชี่ย
ไหวไหวไหว ไหวไหว ไหวไหว
ก็ความเจริญก็เริ่มเข้ามาแต่ว่าเราก็ยังยังมีวิถีวัฒนธรรมของเรายังยังอนุรักษ์
เข้ามาหมายความว่าไงครับ
ก็ คือ มีเป็นมีไม้แล้วก็คือเรามีความผสมผสาน มีพวกที่เขามีเงินเข้ามาทำที่ดินแล้วก็ทำเป็นห้อง
เราว่า
เพราะว่าที่นี่เป็นเขต
อ๋อนี่บขสเชียงแสนนะครับ
ที่
ที่ทำการบขส
ต่อไปก็จะเจริญแต่เราก็สิ่งที่เราอนุรักษ์ก็คือประเพณีวัฒนธรรมและโบราณสถาน
ตอนตอนนี้ครับแม่ครับ
ตอนนี้ท่านบกแห้งพอดี ช่วงนั้นผมไม่ได้มาดู
น้ำเงี้ยวน้ำเจ้า
เก้า ได้เกิดขึ้น ที่เป็นวัด อ่าโบราณโดยเป็น
วัดหมื่นเชียงนะครับ
ถ้า ถ้าตามทักษะ
โอ้ ก็เข้าใจว่าชุมชนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยก็ได้ใช้ตรงพื้นที่วัดด้วยนะครับก็คือจะเหลือแต่บริเวณที่เป็นซากโบราณสถาน รถคันนี้เป็นรถของวัดผาเงานะครับวัดพระธาตุผาเงา นะครับ เรามีโอกาสมา ได้ใช้บริการครับต้องขอขอบคุณมาก
ขวามือนี่เป็นพื้นที่ของโรงงานยาสูบนะครับ ปีพศสองพันหนึ่งอ่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอ่ะมาที่นี่
อ่า
ส่งมาประทับอยู่ที่นี่ ถ้าด้านข้างจะเป็นเป็นอ่า
พื้นที่โรงงานยาสูบ
ที่ประทับของท่านท่านคือรถ สีออกน้ำตาล
โอ้ถ่ายไม่เห็นครับตรง ป่าเป็นป่าขึ้นนะฮะ นี่มี
ตรงนี้เป็นโรงแรมสยามแทนที่เ
เอ เอ Budget Hotel นะครับหกร้อยห้าสิบบาท
ตรงนี้น่าจะมาพักกัน
ชากาแฟขนมปังนะฮะ
ใช่ไหมครับใช่ครับชื่ออะไรครับสยามแทนเตอร์ ด้านล่างนี้เป็นประตูดินขอซึ่งทัพสยามตีเข้าเมืองเชียงแสนทางประตูนี้
ประตูอะไรนะครับ
ประตูดินขอครับ
ลิงขอ ครับสยามตีตีเข้าปีไหนครับ
ก็ประมาณปี ผมไม่แน่ใจนะครับรุ่นรุ่น
หลังหลังหลังพระเจ้าตากตีเชียงใหม่นานไหม
ไม่ไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานใช่ไหมครับ
ไม่นานเท่าไหร่ อาศัยห้าทัพก็คือทัพเชียงใหม่ทัพลำพูนลำปาง
อ๋อ
ทัพเอ่อ
ตอนนั้นตอนนั้นเชียงแสนขึ้นอยู่กับพม่าหรือขึ้นกับขึ้นกับพม่าใช่ไหมอ่าครับ
ใช่ครับเป็นเมือง ใช้เวลาตีสองสามเดือนนะครับก่อน
อ่าครับ
ตูไอ้
ก็ได้ทัพเชียงใหม่ทัพลำพูนอะไรมาช่วยตีด้วยนะฮะ
กำแพงฝั่งนี้เป็นกำแพงหนา สำหรับป้องกันปืนใหญ่
แล้วก็ตอนนั้นขึ้นอยู่กับพม่านะตีสองสามเดือนก็จะแตก คือเชียงแสนเนี่ยเป็นศูนย์กลางการค้าขายของพม่านะครับในช่วงนั้น ก็เมื่อกี้ประตูเมื่อกี้เป็นประตูที่ทัพสยาม ตีเข้ามา โอ้นี่เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้เดิน เที่ยวไม่ใช่เดินเที่ยวครับได้ชม
ในเขตเนี่ยยังมี
เมืองเชียงแสนอย่างจริงๆจังๆนะครับหลังจากจริงๆผมมาที่นี่เนี่ย
ที่ศึกษา
ผมมานับเป็นสิบครั้งละแต่ว่าไม่ได้ดูครบรอบแบบนี้นะฮะโดยเฉพาะแนวกำแพงด้านนี้เนี่ยไม่ได้มาดู
ที่ดินไม่แพง
ที่ดินเริ่มแพงแล้วครับ ไร่หนึ่งก็เป็นล้านครับ
ได้ล้านละ
ครับ
ในเวียงเนี่ย
ครับใช่ครับ
โอ้ ยังเห็นเป็นชาวปลูกอ้อยปลูก
ก็คือเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของเขา
ตรงนี้น่าจะเป็นแนวกำแพงด้านทิศใต้นะฮะ
ตรงเนี้ยมัน ยังไม่ค่อยเจริญเหมือนกับฝั่งโน้น ก็เลยยังปลูกเอ่อข้าวโพดอยู่ใช่ครับ
ปลูกได้ขาย
ต่อไปก็ไม่แน่
เออใช่ขยายออกมา
ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร ก็ไปดูรีวิวเอาเรา เราชี้เป้าไว้ให้ครับ คุณภาพก็ดูเอาที่เขารีวิวเลยครับ แค่รูปนี้ผมก็ซื้อแล้วครับ ไม่เกี่ยวหรอกถ้าเผื่อมันมันได้ขนาดนี้ มันมีให้เรา test ใช่ป่ะถ้าเรา test เราก็
แต่ตรงนี้ยังเป็นไร่ข้าวโพดนะฮะเป็น
ถ้าเป็นตอนเช้าตอนนี้น่าจะมีคนมาปั่นจักรยาน
ที่หนองน้ำอะไรต่ออะไร
เข้าเวียงเพื่อออกกำลังกาย โดยเฉพาะตอนเช้าเป็นบรรยากาศ
โอ้นี่มาถึงโค้งแล้วครับตอนนี้ก็เป็นประตูด้านทิศตะวันตก คงจะบรรจบรอบแล้วก็ไปที่วัดเจดีย์หลวงนะครับซึ่งมีพระธาตุใหญ่
เป็นเมือง ดู
ตอนนี้เราก็ใช้เวลามาประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ในการวนรอบเมือง ก็พยายามจำลองบรรยากาศนะครับมาให้เห็นนะครับใครที่ดู ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ F W E L T H A I นะครับ Feel แบบความรู้สึกนะครับ ไทยแบบไทยแลนด์นะฮะ Feel ไทยนะฮะ แล้วก็ฝากแนะนำให้เพื่อนๆทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับใครสนใจเนี่ยก็แชร์ผ่าน ไลน์นะครับแอปพลิเคชัน ไลน์ ผ่าน Twitter นะครับ ก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับผม
เขตเขตอยู่ซ้ายสุดเลย
คลิปยาวๆแบบนี้มีคนดูไหม รบกวนเม้นบอกด้วยนะครับนะฮะ นี่เป็นป่ากล้วยนะครับโอ้โหต้นกล้วยสูงมากเลย
เราผ่านมากี่ประตูแล้วครับ
คือเมา ร้านคือเมา
แล้วแต่นะ
ใช่ไหมครับ ประตูนี้เป็นประตูที่ห้าที่เราจะผ่าน ประตูทับม่านพม่าที่เข้าทางนี้ คำว่าม่านคือพม่า
เออ
สมัยก่อนคนไทยเรียกพม่าเรียกพม่าว่าม่าน
เออ
ความจริงชื่อประตู ทับม้า
เออ
แต่พอพม่าตีเข้าทางนี้ได้ก็เลยเรียกว่าประตูทับม่าน
เออ อันนี้วนไปตรงไหนเนี่ย นี่ครับ ประตู
ใครก็ได้นะ สองแสนทอนพันหนึ่งได้หนึ่งคน
เมื่อกี้เราออกจากถนนรอบเวียงมาแล้วนะครับ
ก็อยากได้ของอีก แต่สองแสนมีราคาที่บอก อันนั้นก็ไปทำกันบ้านเอง ยิ้มอย่างปากว่า ยิ้มก็เอา